สวัสดีครับ GM artto กลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปอย่างยาวนานนะครับ ก็ ความจริงก็มีลงคลิปไปแล้วหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็อันนี้กลับมาอีกแล้วนะก็ลงคลิปไปเมื่อวานกลับมาแล้ว ก็จะพยายามกลับมาให้บ่อยๆแล้วกัน แค่คิดก็เหนื่อยแล้ว แต่ว่าเพื่อ ความเข้าใจเวลาที่ของเข้ามาของน้องๆก็จะ มาไลฟ์ให้ก็ได้ ไม่ใช่มาไลฟ์สิมาทำคลิปให้ก็ได้นะครับ ก็ เตรียมเจอหน้าพี่ได้อีกนอนนะครับเจอที่เบื่อเลยใครที่เบื่อนะครับก็เบื่อต่อไปใครที่ไม่เบื่อเข้ามาบ่อยๆเบื่อกดยกเลิก unfollow unsub ไปนะไม่ว่าเลยแบบดีจะไม่ต้องเห็นหน้ากันเพราะพี่ก็ไม่ชอบหน้าน้องเหมือนกัน ส่วนใครที่แบบว่าไม่เบื่อก็เข้ามาดูนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับ สำหรับเด็กดีนะครับหรือพวกเด็กเกรียนนะครับ ก็ไม่ยินดีต้อนรับนะครับเพราะค่อยสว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 ย โอเคนี้เรากลับมาพร้อมกับของเก่าที่วนกลับมานะครับ อย่างปืน MP5 ซึ่งธีมก็เข้ากับตัวกระต่ายที่เพิ่งไปขายไปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็มีการขายกระต่ายลาวาไปวันนี้ก็เป็นปืน MP5 ลาวานะครับ จะเริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม อยู่ยาวๆไปถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์นะครับ ในระบบ กาชารังผึ้ง ตัวนี้นั่นเองนะครับ กาชารังผึ้งก็ จะมีของที่น้องต้องการนะครับ ก็คือปืนอยู่ในกาชานี่ แล้วก็จะมี โทเค็นสำหรับคนดวงซวยนะ ที่สามารถจะไปแลกปืนได้ด้วย ก็เหมือนมีการันตีแหละ แต่ว่าก็ สุ่มได้ด้วย การันตีได้ด้วยนะครับ อย่างนี้เท่จัง ใครยังไม่ซื้อนะครับ ก็ซื้อซะ ยังมีเวลาอยู่อีกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ นะชุดนี้ เดี๋ยวพอหายไปก็จะงองแงให้เอากลับมาอีกนะครับ ผู้หญิงจะชอบหัวนี้ถ้าจำไม่ผิด นะ ก็ไปซื้อกันได้นะครับ โอเค มาที่ ของวันนี้ดีกว่านะครับ ของวันนี้ที่บอกว่าเป็นปืน MP5 ลาวานะครับ MP5 เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 4 skin ด้วยกันสำหรับอันนี้นะครับ นี่ 1 2 3 4 อันนี้เลยนะครับ เริ่มต้นจากอันที่ถูกสุดก่อนละกันนะครับ ก็คือตัว Jungle Lava นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นปืนสีเขียวนะครับ ที่จะบวกระยะ2 magazine 1 แล้วก็ลดความเร็วในการ reload นะ ตัวเอฟเฟกต์ก็จะเป็นประมาณนี้ เอฟเฟกต์ทั้ง 4 ตัวนะแล้วก็โมเดล 4 ตัวนี้จะเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าจะต่างกันที่สีนั่นเอง ตัวนี้ stat ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้ดีมาก ใครที่ มีก็น่าจะถือว่าเอาไว้สะสมมากกว่า เพราะว่าบางทีปืนระดับสีม่วงบางตัว หรือว่าสีฟ้าบางตัว stat อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำถ้าเทียบกับตัวนี้ ดวงดีก็เอาไปเลยนะครับในตู้ แต่ว่าถ้าเกิดดวงซวยก็สามารถแลกได้ในราคา 50 โทเค็นสำหรับ MP5 Jungle Lava นี่คือตัวถูกสุดนะครับ ต่อมาตัวที่2นะครับ ตัวนี้ นะตัวนี้ก็คือตัว Frozen Lava นะครับ จะบวก damage 2แม่นยำ1แล้วก็ลด magazine ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ต่างกันที่สีแล้วก็ stat นั่นเอง ให้ดู <coughs> stat ตัวนี้ก็จะดีกว่าตัว ตะกี้นิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าบวก damage มาถึง2ก็ทำให้ปืนเราเนี่ยยิงได้แรงขึ้น นะ ส่วนราคานะครับ ตัวนี้ก็ มีในตู้ด้วยสำหรับคนดวงดี แล้วก็สำหรับคนดวงซวยอยู่ที่ 70 โทเค็นนะครับ 70 โทเค็น ต่อมาตัวที่3นะครับ ตัวที่3จะเป็นตัวนี้ Meta Lava นะครับ Meta Lava เนี่ยจะเป็นปืนที่แรงไปเลยนะครับ แรงไปเลยก็คือบวกเจาะเกราะ2 damage 1แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ ถ้าคิด damage ต่อนัดเนี่ย Meta Lava น่าจะเป็นปืน MP5 ที่แรงที่สุดในเกมแล้วตอนนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบเขาเรียกว่าเป็น ความเสียหายต่อวินาทีเนี่ยอาจจะไม่เท่าตัวที่บวกลั่น หรือว่าบวกอัตราการยิง นะแยกกันนะครับ damage ต่อนัดคือสมมติว่าเรายิงนัดหนึ่ง50นะครับก็คือ 50 แต่ว่าใน1วิเรายิงได้2นัดเนี้ย damage หรือว่า DPS ต่อวิก็จะเป็น100นะครับ แต่ว่าถ้าเรายิงได้นัดละ40นะครับ damage ต่อนัดเนี่ยอาจจะน้อยกว่าตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้ยิงได้50แต่ถ้าเกิดวิหนึ่งเรายิงได้3นัด DPS หรือว่า damage หรือว่าความเสียหายต่อวินาทีจะเป็น120ก็จะสูงกว่าตัวนี้ มันต้องแยกกัน นะถ้าคำนวณไม่เป็นก็ ไปเรียนเลขนะครับ ตัวนี้ก็บวกเจาะเกราะ2 damage 1นะครับ ก็แรงสุดแล้วในบรรดา MP5 ถ้าเทียบนัดต่อนัด มีอยู่ในตู้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครดวงซวยก็ 70 โทเค็นเท่าตัวนี้ นะ ตัวสุดท้ายตัวที่4นะครับ ตัวนี้ก็จะ <coughs> แพงสุดนะครับ บวกอัตราการยิง 2 ระยะ 1 ลดความเร็วในการ reload เอฟเฟกต์เท่มากนะครับ เอฟเฟกต์จะเป็นสีลาวาจริงๆนะครับ ตัวอื่นก็จะเป็นสีเขียว สีม่วง สีฟ้านะครับ อันนี้ก็เป็นแบบลาวาเลย นี่ หยดติ๋งๆ ชื่อว่า MP5 Rogue Lava นะครับ ตัวนี้ก็ DPS สูงกว่านะครับ น่าจะสูงกว่าอี3ตัวนี้ เอาไป test กันได้ที่ ห้องซ้อมยิง นะครับ อันนี้ถ้าเกิดใครดวงดีนะ ก็สามารถซื้อได้ในราคา 15 เพชร หรือว่า 150 เพชร การสุ่มก็คือ 15 เพชร 1 ครั้ง แล้วก็151 150 เพชร 11 ครั้ง แต่ถ้าเกิดใครดวงซวยก็ 80 โทเค็นนะครับ ราคาต่างกันนิดเดียวนะครับ ต่างกัน 10 โทเค็น ก็ ซื้อได้นะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ถือว่าเอาไว้สะสมนะ แต่ถ้าเกิดถามพี่ว่าปืน MP5 ตัวไหน ดีสุดสำหรับพี่นะครับ <coughs> มี2ตัวนะครับ ตัวแรกคือตัวนี้นะ ที่บอก damage 2อัตราการยิง1แล้วก็มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะครับ นี่ เอฟเฟกต์เพิ่มเติมก็คือ จะได้ค่า EP ทุกครั้งที่น้องยิงเนี่ยน้องจะฟื้นค่า EP ให้ตัวเองนะครับ EP คือหลอดเหลือง แต่อีกตัวหนึ่งที่พี่ชอบมากกว่าคือตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้เนี่ยเป็น MP5 ที่ ถ้าเทียบ damage per second หรือว่าความเสียหายต่อวินาทีน่าจะสูงสุดในบรรดา MP5 ทุกตัว ก็คือตัว MP5 Aurora Oni นะครับ หรือว่าปลาม่วงนั่นเอง บวกอัตราการยิง 2 เจาะเกราะ 1 นะครับ ก็ทำให้ลากหัวได้ง่ายขึ้นด้วย เพราะได้อัตราการยิง 2 แล้วก็ เจาะเกราะเนี่ยบอกแล้วว่ามันดีกว่า damage นะครับ แต่ใน patch ละหลังๆก็ไม่แน่ เพราะว่าคนเริ่มใช้ เรียกว่าโล่กันเยอะ พอมันมีโล่เนี่ยเจาะเกราะมันไม่ได้ทำให้ยิงโล่แรงขึ้น แต่ว่า damage มันทำให้ยิงโล่แรงขึ้นนะครับ ก็ต้องดู meta ต่อไปนะครับ บางที meta อาจจะเปลี่ยนมาที่ปืนที่บวก damage ดีกว่าเจาะเกราะก็ได้ในบาง patch นะ เพราะฉะนั้นก็มีไว้ดีกว่า อยากได้ไปซื้อนะครับ ส่วนใครรอของฟรีกิจกรรมฟรีก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับกิจกรรมเด็กดีสีฟรีไฟนะก็สามารถเข้ามาเล่นเกมนะครับ เพื่อ เอาเพชรม่วงไปแลกได้นะครับ เพชรม่วงนี้ได้มาจากหลากหลายกิจกรรมมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อย่าลืมกดรับแลกเสียงนะครับ นี่ เล่นจบแมตช์รับเพชรม่วงนะครับ ทั้งหมดทั่วไปก็หมด 4-4 ด้วยได้300เพชรต่อวันทุกเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์ ที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็น 20 21 นะ มีภารกิจเด็กดีสีฟรีไฟนะครับ เข้ามาเนี่ยจะมีการ login นะครับ มีการ เล่น CS หรือว่า 4v4 นะครับ มีการเล่น 20 นาทีทำ damage 1,000 แต้มเล่นกับเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับ ก็พวกนี้ก็คือจะได้เพชรม่วงไปหมดเลยนะครับแล้วน้องก็สามารถสะสมเพชรม่วงเนี่ย ไปแลกของในร้านค้าได้ร้านค้าจะอยู่นี้ ก็มีของฟรีให้แลกก็มีอาจจะมีของที่แบบต้องผสมเพชรฟ้าเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่ามันลดราคามาค่อนข้างเยอะจากกล่องละ60เพชรเหลือ9เพชรอะไรเงี้ยใช่ป่ะก็ถูก นะแฟชั่นก็มีนะครับอาวุธก็มี ตอนที่พี่ลงคลิปอันนี้ของก็น่าจะเข้าร้านค้าเพชรม่วงไปหมดแล้วนะครับ อยากได้อะไรก็ไปซื้อกันได้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ มีคนอยาก ให้เอากลับมาเยอะนะครับ ใครที่หาร้านค้าเพชรม่วงไม่เจอนะครับ กดตรงนี้ได้แล้วกดคลิก เพื่อไปร้านค้าก็จะมาเลย นะครับ ส่วนภารกิจก็คลิกตรงนี้ได้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นสายฟรีก็ไปเล่นกิจกรรมนะสายเติมก็เติมไป วันนี้ก็เหมือนเดิม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า